いらっしゃいませ。
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผมคนเดิมในช่องกูแล้วมันต้องโดนนะเราอยู่กันที่เกม Lucky Neko เกมเดิมเพิ่มเติมคือเราจะต้องกลับมาแก้แค้นอย่างที่บอกว่าผมจะกลับมาซ้ำแน่สำหรับเกมนี้นะก็มาซ้ำเลยแล้วกันมา คราวนี้อีก 60K เป้าหมายคือต้องออกไปเกิน 100K คุณผู้ชมขึ้น 100K เมื่อไหร่คือหยุดไม่สนว่าจะได้เล่น free game หรือไม่ได้เล่นขอแค่ไปถึง 100K ก็เพียงพอ คือเกมนี้มันสามารถได้ big win ข้างนอกได้คุณผู้ชมแต่ถ้าใน free game มันค่อนข้างมีโอกาสได้เยอะกว่าด้วยตัว ไอ้สัญลักษณ์นำโชคนะที่มันจ่ายคูณ5โอ้ยจะจ่ายไหมล่ะนั่นไงล่ะแต่ใหญ่ๆแบบนี้ชอบเหลี่ยมคุณผู้ชม แค่หนึ่งม่วง โอ้ย แค่มันเหมือนกันสักนิด มันก็พร้อมที่จะจ่ายแล้ว เอา free game ดีกว่า เราเอา free game ดีกว่า เอาจริงเงินค่อนข้างลดไวนะเนี่ยเพราะว่าหมุนพี่แกเล่นไม่จ่ายเลยเนี่ย ไม่เท่าไหร่ ไม่ชอบไปใหญ่อยู่แถวหลังอ่ะอุ้ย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 ถ้าเหมือนกันอุ้ยวาย โคแดงโอ้โหไม่ได้ เอา scatter มาดีกว่ามาจบไปสัญลักษณ์ใหญ่ๆเนี่ยกลับมาแก้แค้นหรือกลับมาเอาให้มันเพิ่มว่าเข้า free game คุณผู้ชมสวยงาม
おめでとうございます。
โอเคเราโดนไป 16K 8 free spin จัดไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรเป็นสัญลักษณ์นำโชคนะ มาแล้วมาแล้ว free game ที่รอคอยถือว่าเข้าไวนะรอบนี้ โอ้รู้งี้น่า bet พันวะถ้ารู้ว่าจะเข้าไวไหนตัวอะไรดูสิ ตัวสีน้ำตาลอันนี้แพงเป็นอันดับ2รองจากแดงในตัวเนี้ย สีแดงแพงสุดคุณผู้ชมเกมนี้ มา คือถ้าจ่ายด้วยตัวนำโชคมันจะจ่ายคูณ5 scatter ได้หมุนเพิ่มใช่ไหม1ตัวได้1รอบเพิ่ม อยากได้ใหญ่ๆอ่ะโอ้ scatter มาอีกหนึ่งแต่ว่าไม่จ่ายคุณผู้ชม แมวกวัก ไม่จ่าย ไม่จ่ายอีกแล้ว หมายถึงสัญลักษณ์นำโชคนะอยากให้มันจ่ายด้วยสัญลักษณ์นำโชค มันไม่เท่าไหร่ว่ะคุณผู้ชม มันไม่สวยเลยอะทำไมมันเอ้ยใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นโอ้โหไม่มีตัวนำโชคเขียวก่อน อุ้ยหู scatter บานเลยนั่นอะไรวะนั่นอะ โอ้กี่ตัววะ9ตัวได้เพิ่มอีก9หมุน ไม่ต่างอะไรจากการแตกในเลยนะแบบเนี้ย แต่มันไม่จ่ายว่ะอยากให้3แถวแรกมันเป็นอันใหญ่ๆคุณผู้ชมมันจะได้การันตีจ่าย 100% นะ โอ้โหไปขยายอันหลังว่ะ โอ้ม่วงพอได้ม่วงม่วงโอ้ไวมาสวยโอเคได้เลยแบบนี้สีม่วงสีม่วงนี่น่าจะตัวถูกในรูปภาพแต่ว่า มันจ่ายเป็น Six of a Kind มันก็น่าจะได้อยู่เนี่ย 1,100 มันคูณเท่าไหร่คูณ15ป่ะเหรียญละ15 16,500 วายโคตรสวยเลย ได้ไป1 free spin คุณผู้ชมรอบหมุนเราเหลือเยอะมากมันน่าจะเพียงพอต่อการเอาคืนจากเกมที่โอ้โหไม่มาอีกแล้วตัวจ่ายแพง ตัวจ่ายคูณ5เราแม่งไม่ทำงานเลยว่ะอู้ว่ะเอ็งอู้ว่ะ แต่ Six of a Kind ไปดอกหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวถูกไม่ได้อะไรแบบนี้เนี่ย ไอตัวจ่ายแพงไม่ทำงานเลยว่ะทำไมกับมันดีวะ แน่เขียว อ่ะโกยกอบโกยไปก่อนช่วงกอบโกยเฮ้ยตัวจ่ายแพงทำงานหน่อยตัวน้ำตาลน่ะเฮ้ยมาละน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลโอ้โหไม่มา แห้งแบบนี้ก็แห้งดิฮะ เนี่ยไอแถวแบบเมื่อกี้ที่เราต้องการคุณผู้ชม3หมุนสุดท้ายดูแย่มากเลยตอนนี้โอ้โหไม่จ่าย ได้แค่นี้เหรอ เฮ้ย หมุนสุดท้าย ดีๆหน่อยไม่จ่าย น้อยมากคุณผู้ชม bet 4เอ้ย bet 600
いらっしゃいませ。
70กว่าเท่าจากเดิมพันน่ะไม่พอคุณผู้ชมเรามา60กำไรมา 27,000 เองอ่ะ โอ้ผิดหวังว่ะผม bet พันเลยดีกว่าวะ มา ขาดแค่คือต้องการแค่ขึ้น 100K ไม่ได้ขอเยอะ ไม่ต้องเข้า big ไม่ต้องเข้า free game ก็ได้เราแค่ได้ big win จากหมุนธรรมดานี่เพียงพอแล้วคุณผู้ชม bet พันอาจจะขึ้นไปได้นะ แค่มันเหมือนกันสักหน่อยไม่ได้เลยนะ นี่ยากไปว่ะยากไป มันไม่จ่ายหรอกแบบเนี้ย อุ้ยว่ะอุ้ยจ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้วการันตีจ่ายรูปภาพสวยงามนี่อะไรที่ต้องการ ขอเป็นแค่เป็นรูปภาพถึงจะเป็นตัวถูกก็ได้อยู่อันนี้ 15,000 ป่ะประมาณ 15,000 16,000 ไหม อุ้ย 25,000 เหรอโอ้เรา bet พันลืมไปเราขยับปรับเป็นหยุดดิเอาตังโอเคถอยก่อนไหม เท่ากับเราบวกมา 40K ถึงมันจะโดยรวมจะยังขาดทุน แต่เราจะไปต่อไหมล่ะ มันก็ เกมมันก็ยั่วยวนเสียเหลือเกินเลยว่ะ ติดลมว่ะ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  ติดลมว่ะเฮ้ยขออีกนิดแล้วกันนะไหนบอก 100K จะเลิกไงวะ เลิกได้ยังไงอะเกมมันสนุกขนาดนี้เข้าเส้นแล้วตอนนี้ผีพนันเข้าสิง ไปต่อต้องดูแลตัวเองนะผู้ชม สัก 120K แล้วกันนะอ่ะขอทุนคืน เราเสียคลิปละ 60K คุณผู้ชม 120K ก็เหมือนได้ทุนคืนนะ จริงๆอยากเล่น free game สักรอบนะคุณผู้ชมเอาจริงเลย เรายังไม่ได้อะไรดีๆจาก free game เกมนี้เลยนะเอาจริงๆที่มันดีแบบดีจริงๆอ่ะที่เป็นแจ็คพอตหรือว่าไม่ต้องแจ็คพอตก็ได้เป็น big win สวยๆอะไรแบบนี้นะ ตัวคูณ5มันไม่ทำงานเลย หมดแล้วกำไรเราที่สร้างมา แต่ก็เลือกที่จะไปต่อมันก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยเข้า free game สวย bet พัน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 เก้าหมุนคุณผู้ชม รอบนี้แหละรอบนี้แหละมันต้องเป็นรอบนี้แหละ ที่ตั้งรอไปหนึ่งที ขอร้องเลยนะขอร้องเลยผมคิดว่า 100K ยังไงก็ถึงมันไม่มีทางจ่ายน้อยกว่า20เท่าหรอก ยังไงก็มั่นใจว่ามี50เท่าอ่ะยังไงก็ กำไรเท่าไหร่ดีกว่าถึงคิดตังรอจะได้กำไรเท่าไหร่ดีกว่านี่ยังไงก็เกิน120ผมค่อนข้างมั่นใจ ไป โอเคตัวที่ไม่แพงมากเป็นตัวคูณ5แบบนี้ยังพอได้ลุ้นคุณผู้ชมเมื่อกี้มันเป็นตัวแพงไงตัวน้ำตาลมันแพงรองจากสีแดงมันเลยอาจจะจ่ายยากไปนิดนึง มาแล้วอันใหญ่ๆติดตัวคูณ โอ้โหแม่งใส่รักดอกไผ่ล้วนเลย แห้งเลยแบบเนี้ย โอ้ยดอกไผ่ล้วนอีกแล้วว่า อะไรกันวะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคคูณ5คุณผู้ชมอุ้ยแต่ว่ามันน้อยผมว่าไม่เท่าไหร่825ป่ะ 27,000ก็ยังไม่เท่าไหร่นะมันน้อยอ่ะมันเป็นแค่ 4-5 ตัวเองเมื่อกี้ จ่ายเป็น Six of a Kind สักดอกเถอะพี่ไม่ต้องเป็นตัวคูณ5ก็ได้แต่จ่ายหน่อย ม่วงโอ้โหดอกจิก ดอกจิก ก็ยังดี ได้มา 120K เป๊ะเลยตอนนี้จ่ายนะขอร้องจ่ายนะจ่ายนะจ่ายนะ โอเคจ่ายอยู่ สวยงามคุณผู้ชม โอเค ขอแค่จ่ายอ่ะ มันจ่ายแพงคุณผู้ชม 60,000 เห็นไหมเราได้มาแค่63เท่าจากเดิมพันคือมัน ถ้าไม่โชคดีจริงๆอ่ะแต่ว่าความแย่ของมันจะสังเกตคุณผู้ชมจ่ายอย่างน้อยๆมันก็ให้เราแบบ50เท่าขึ้นไปนะแต่ว่าถ้าโชคดีมากๆผมว่าทะลุไป 200-300 เท่าได้เลยนะโอเคเบ็ดเสร็จเราลงทุนในเกมนี้ไป2รอบคุณผู้ชมรอบละ 60K บวกมา 24K ก็ดีกว่าขาดทุนอ่ะตอนนี้ผมพอใจละต้องถอยแล้วคุณผู้ชมไปสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Money on my motherfucking mind. Cut five haircuts at the same time. White gold pants, jet ski, made of wine. Foie gras bust of Albert Einstein. Get money.